กว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากผักตบชวา การเดินทางของความภูมิใจ กว่าจะมาเป็นผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice กว่าจะมาเป็นผักตบชวา มีเรื่องเล่า มีการเดินทาง ไปย้อนรอยความภูมิใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันมาตลอด ในปีงบประมาณ 2559 นางพีชานิกา ชัยปทุม ผอ.สกร.ระดับอำเภอบ้านค่าย ได้เล็งเห็นปัญหาเรื่องผักตบชวาที่มีมากในแหล่งน้ำจนกลายเป็นปัญหาและส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ จึงได้จัดทำหลักสูตรการสานตะกร้าจากผักตบชวา และได้ติดต่อวิทยากรผู้ที่มีความรู้ความสามารถมาถ่ายทอดให้ความรู้ อันได้แก่นางสายน หลงคุด และได้มีประชาชนให้ความสนใจและประสบความสำเร็จในการจัดสอนหลักสูตรดังกล่าวเป็นอย่างดี และกลุ่มที่สามารถนำความรู้ไปต่อยอด สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ จากการเรียนหลักสูตรการสานตะกร้าจากผักตบชวา ก็คือกลุ่มบ้านชากมหาด และได้หลายหน่วยงานเข้ามาสนับสนุน จนกลายเป็นกลุ่มสัมมาชีพ ซึ่งกลุ่มนี้เกิดจากสกร.ของเราเข้าไปสนับสนุนให้ความรู้ดังที่กล่าวมาข้างต้น และเกิดจากความสามัคคีของชุมชนที่สามารถรวมตัวแบ่งเวลาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนได้แบรนด์ชื่นชวา ผลิตภัณฑ์ผักตบชวา จากแรงใจของชุมชน จากตะกร้าผักตบชวาในวันนั้น กลายเป็นกระเป๋าแฟชั่นรูปแบบต่างๆ ในวันนี้ และนี่เป็นผลงานล่าสุดของเรา หมวกผักตบชวา เพื่อเป็นการต่อยอดสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เราจึงช่วยกันคิดค้นผลิตภัณฑ์ที่ทางกลุ่มเรายังไม่มีวางจำหน่าย ซึ่งเป็นที่มาของหลักสูตรการสานหมวกจากผักตบชวาจำนวน 20 ชั่วโมง ให้กับประชาชนที่สนใจอยากจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยมีนางวิไลวรรณ พายเพชร เป็นวิทยากรให้ความรู้ โดยจัดกิจกรรมที่ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ 1 ตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ในวันที่ 25 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 และจากการเปิดหลักสูตรการสอนหมวกจากผักตบชวาจำนวน 20 ชั่วโมงในครั้งนี้ สกร.ระดับตำบลบางบุตร จึงได้ส่งผลงานผลิตภัณฑ์หมวกจากผักตบชวา เข้าร่วมการแสดงโชว์สินค้าในโครงการส่งเสริมผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ Mini Exhibition Story of Learning ณ ห้องประชุมสุนทรภู่ สำนักงาน สกร.ประจำจังหวัดระยอง ในวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2568 และที่เล่ามาทั้งหมดนี้ เรามีความภูมิใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้ชุมชนชุมชนหนึ่งประสบความสำเร็จจนมีแบรนด์เป็นของตัวเอง และนี่คือผลความสำเร็จของการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมและรับฟังค่ะ ขอขอบคุณค่ะ